คุมเครื่องอ่ะ อ่ากระต่ายก็เหรออ๋อ ครั้งนี้เจอบ่อยจัง
อืม ไม่รู้จิ
เข้าไปขวานะ ใครร้องอะไรพี่เข้าตู้ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เอ๊ะเขาไปบ้านใหญ่เขาไปบ้านใหญ่เขาไปบ้านใหญ่
<laughs> ตอนแรกเขาเหมือนจะเดินมาข้างล่างเราก็เลยเข้าตู้หลบ
อืม
แต่เขาคงไม่สนใจข้างล่างเนี่ยมั้ง
โซนขวาไม่ล็อกนะ หนูปั่นขวาบน
โอ้โฮ ตีเลย
ขวานไม่มีอีโก้ขวานใหญ่ไปเลย
ตอนนี้ก็ไม่ล็อกแล้ว
<laughs> จริง มันเป็นแผนทำให้เครื่องหายล็อกพี่ โอ้ยเราก็ตกใจหมด
โอ้มาจริง
นี่ตอนนี้ควรจะตกใจได้แล้ว อ้าว หนูเหรอ โหแล้วรอบแล้วรอบอย่างนี้หนูหลงไฟด้วยดิ
<laughs>
โอ้คิดบล็อก
วะ
เอ้ย
<laughs>
นั่นแหละหนูบอกแล้วรอบนี้หนูหลงไฟ
พาไปนู่นเลย โอ้ระเบิดด้วย โอ้ปาขวานมาด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะแย่ละ โอ้ย
ขอว่าเลยอยากให้ห่วงอ่ะ
อะ <laughs> เราก็นึกว่าเขาอยู่ในบ้านเดินมาหาเรา แปวแปว
พี่กาลาก็คือจะมาเล่นตันตู้แต่เมื่อกี้เจอผีตู้แล้วเกมนี้ก็เจอผีกระต่ายดีเลย
<laughs>
สวยจัด พี่ ไม่ได้อยู่เนาะหรือเปล่า
โย่มีคนมาแล้ว
ทำไมอ้วนตื่นไวจัง
เว้ย
อ๋อขวาบนแห้งหมดแล้ว
เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บคนละทาง <laughs> เว้ยมันรู้แล้ว เย็นแล้ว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  <laughs> แอบตู้ <laughs>
ไปเจอแว่นเฉยเลย
เขาต้องกลับมาหาเราด้วย <laughs> สตันก่อนทีนึง มาช่วยแล้ว
เหรอพี่
เพื่อ
เอ้าเฮียโอ้โหทันด้วย
ท่า
เออหนูหนูมัวแต่ดูกีฬามันๆปั่นระเบิดเลย
อ้า ไม่พ้น
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียเดี๋ยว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 ขอเวลานอกอยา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 
คานไปนอนไม้ก่อน
มัวแต่ดูภาพกีฬามันๆปั่นระเบิดเลยกู
เอ้าพาไปไหนอะไปนู่น <laughs> เห็นไหมเราก็ยังสตันได้อยู่
น่าจะเห็นหนูอะ เห็นเห็น
อยู่ไกลเลยนะ แล้วเขาอยู่ในบ้าน
โอ้ย โหล้มอ่ะ ล้มจริง
เดี๋ยว
ไม้บนบ้านใหญ่พับไปแล้ว อ๋อวิ่งติดอีกกูโอ้ยใครเขาย้ายประตูย้ายหน้าต่างมาเนี่ย
ให้นอนไม้ได้เอ้ย
ย้า
อุ้ย เอ๊ะ
หนู
นอนไม้ตรงนั้นนอนไม้ตรงนั้น
เคเคเคได้ได้ได้ ไม่ไม้ว่ะพี่เดี๋ยวไม่ไม้ไม่ไม้มันตัวมันถลายอ่ะ
วุบ
อ้าวเรียบร้อย
<laughs> นึกว่าถึง วิ่งเลยไม้
หนูโดนขวานเล็กแล้วตัวมันถลาย
<laughs> วิ่ง <laughs> ปามาเลยเหรอ อ๋อเข้าบ้าน
อุ้ยโอ้โห
หยิบเครื่องในบ้าน เดี๋ยวเราอ้อมไปดึง วู้มาละ เหมือนจะกลับเลยใช่
พูดไม่ได้อยู่
อุ้ย
โอ้ย
เฟกตู้ไปที อุ้ย
หนูมีแทงอยู่หนูมีแทงอยู่
<laughs>
มัน โอเค ถ้าหนูแทงโดนนะนะ เฮีย มือสั่นเลยเมื่อกี้ เดี๋ยว เกือบแล้วกู
เรารับขวานได้ทีหนึ่งนะ
มันมันเอาอยู่เหรอ เอาอยู่อะ เอาปะไม่เอาแล้ว
งั้นไม่เอาแล้ว
ไม่เอาจริงเหรอ <laughs> ทำไมมันมันใกล้มาอีกแล้ววะ
ไม่รู้ดิ แต่ฮิวเสร็จแล้ว
สวย
เขาไม่น่าจะเอาแล้วเขาน่าจะไปประตู
จริง
เขาน่าจะไปประตูไกลนู่นนะเราคิดว่า
อืมนี่เปิดเลย
อือฮึ
เดินเก็บหมดกำลังก่อน
อ๋ออยู่กับนู่นคนนู้น เขาอยู่ประตูบนนู่นนะ
อือฮึบนกลางไล่อยู่บนกลางน่าจะไปขวาบนแล้วพี่เมกอยู่ไหนอะตอนเนี้ยฮิวก่อนวะพี่เมกอยู่ไหนนี่
อยู่นี่ครับอยู่นี่ที่ประตู
อยู่นี่อ๋อเห็นแหละ
อ๋อ อยู่ประตู พึ่งไม่เห็น มีคนน่าจะอยู่ไกลมากอ่ะ อาจจะบนขวาเลย
อืมล่าสุดเห็นขวาบนอีกประตูนึงอยู่ไหนอะ
อาจจะบนซ้าย
ตรงข้ามกันเลยครับ
อืม
ใช่ประตูน่าจะอยู่
ซ้ายบนซ้ายล่างเหรอ
นั่นไงอยู่
อ่าแขวนนั่นแน่เลย
น่าไปแขวนฝั่งนู้น
เฉยเลยมันเอาไกลประตูอะดิ
โอ้โหโอ้โห ดึงเลย
เอาเลย
เอาเลย ไปประตูเหรอ
อ้าวมันไปไหนอะเออ
ประตูนี้เปิดแล้วครับประตูนี้เปิดแล้ว
น่าจะ ซ้ายบนนะ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยระวัง เขาอยู่ประตูซ้ายบนกันนะ
อือฮึอ๋ออยู่เงาเงาซ้ายล่างไม่ไม่ได้ใช่ไหมต้องรอช่วยก่อนกำลังขึ้นไป
โอ้โห
เงี้ย
ถ้าหนูบล็อกนี่หลุดปะถ้าหนูบล็อกนี่หลุดปะ
ไม่หลุดครับไม่หลุด
ไม่หลุดเหรอทำไงดีวะ
ดึง วะเว้ย
รอดด้วย
อุ้ย เกือบไปแล้ว สรุปรอดสิ โอเค นี่ไงเราก็ยังอ่าใช้สตันได้อยู่